สวัสดีครับ วันนี้ยังอยู่กับการใช้งานเจ้าตัวรางสไลด์ของ iFootage Shark Slider Nano ตัวนี้นะครับ ใน EP ที่ 1 เนี่ยเราได้สอนใช้งานผ่านตัวรางสไลด์ไปแล้วนะครับ ใน EP นี้เราจะมาสอนใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชัน อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของเขานะครับแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยจะมีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ เราสามารถพิมพ์เข้าไปได้เลย จะใช้เป็นแอปพลิเคชัน iFootage Moco กดเข้ามาแล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยครับ ตัวแอปตัวนี้นะครับสามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างละเอียดกว่า เราสั่งงานผ่านตัวรางสไลด์ของเขาเองนะครับ เปิดเลย แล้วก็อนุญาตนะครับ อนุญาตให้หมดเลยขนาดใช้แอป พอเราเปิดเข้ามาที่หน้าตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยเราจะเจอตัวรางสไลด์อยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็คือ Shark Slider Nano ก็คือตัวที่เรากำลังรีวิวอยู่ณตอนนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น Shark Slider Mini นะครับ อันนี้จะมีหัวตรงนี้ครับ เราเลือกรุ่นที่เราใช้ก่อนนะครับ แล้วก็กด Connect ต่อไปนะครับ ให้เราทำการเปิดเครื่อง เพราะว่าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยจะค้นหาตัวบลูทูธนะครับ ถ้าเราไม่เปิดเครื่องบลูทูธของตัวรางสไลด์จะไม่เปิดนะครับ ให้เราทำการกดปุ่มตรงนี้ค้างไว้ เมื่อเราทำการเปิดตัวรางสไลด์ของเราเรียบร้อยนะครับ ตัวรางสไลด์ของเราเนี่ยจะปล่อยบลูทูธให้แบบ auto นะครับ เราไม่สามารถสั่งปิดแล้วก็สั่งเปิดได้นะ เขาจะเปิด run ไว้ตลอดเวลาเลย เมื่อเราเปิดขึ้นมาแล้วครับ จะมีชื่อของรางสไลด์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นชื่อของบลูทูธให้เรากดเปิดบลูทูธที่สมาร์ทโฟนของเราเลยครับ เขาก็จะทำการ connect กันแค่นี้เองนะครับ ก็จะมีบอกตัวแบตเตอรี่ของตัวรางสไลด์ แล้วก็ตัวเฟิร์มแวร์ของตัว slider ตัว pan ตัวมอเตอร์ต่างๆนะครับ ให้เราทำการกดเน็ตไปเลยครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้งานตัวรางสไลด์ Shark Slider Nano ตัวนี้ได้ 2 แบบก็คือใช้เป็นสมาร์ทโฟนนะครับ กับแบบที่ 2 ก็คือใช้เป็นตัวกล้องแบบนี้นะครับ กด Enter ไปเลยครับ อันนี้คือหน้าตาของแอปพลิเคชันของเขานะครับ ก็จะคล้ายๆตัวรางสไลด์นะครับ มีจุด A จุด B นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ละเอียดกว่าก็คือเรื่องของจอยสติ๊กตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาจะมีจอยสติ๊กให้เราเลือกใช้ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะสไลด์ได้แบบ manual เองเลยนะ แบบนี้สไลด์ซ้าย สไลด์ขวานะครับ ผ่านตัวแอปพลิเคชัน ถ้าเกิดใครต้องการที่จะสไลด์นิดเดียว โดยที่ไม่ต้อง mark จุดเนี่ย เราสามารถสไลด์ผ่านตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็สามารถที่จะ pan ไปด้วย สไลด์ไปได้ด้วยครับ pan ได้แบบ 360 องศาเลยนะครับ อันนี้คือจอยสติ๊กที่เขามีนะครับ ที่เราไม่สามารถทำงานในตัวรางสไลด์ได้ ถ้าเกิดตัวรางสไลด์ก็คือใช้ได้แค่ mark จุดเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นในแอปพลิเคชันอย่างที่เห็นเลยครับ คือเราสามารถที่จะสั่งงานได้แบบ manual เองทั้งหมดครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่แถบด้านบนก่อนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เมื่อเรากดเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะมีโหมด Time Lapse โหมดวิดีโอ แล้วก็โหมด Stop Motion นะครับ เมื่อเราเปิดเข้าไปครั้งแรก มันจะอยู่ในโหมดของ Time Lapse นะครับ ให้เรากดมาที่โหมดวิดีโอ ถ้าเกิดใครใช้ถ่ายเป็นแบบวิดีโอธรรมดา สไลด์ซ้ายขวาทั่วไปนะครับ ให้เรากดเป็นโหมดวิดีโอแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการที่จะ mark จุดนะ ให้เรากด Manual Set Key ตรงนี้ครับ กดติ๊กถูกแล้วก็กด yes ไปเลยครับ ตัว A กับ B เนี่ยจะกระพริบนะครับ พร้อมกับตัวรางสไลด์ เห็นไหมครับว่ามันจะกระพริบพร้อมกันเลย ก็คือเราสั่งงานที่ตัวสมาร์ทโฟน ตัวรางสไลด์ก็ทำงานเหมือนกัน ให้เราทำการเลื่อนแบบนี้ครับ แล้วก็กดไปที่ตัว A ครับ ที่หน้าจอของแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ลากมาที่จุด B มันจะเหมือนกับเราเซตในตัวรางสไลด์ของเขาเองนะครับ นี่เซตจุด B เรียบร้อยครับ อันนี้ทั้ง A และก็ B เนี่ยจะหยุดกระพริบพร้อมกับในตัวรางสไลด์เนี่ยก็จะไปกระพริบที่ตัว confirm นะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะตั้งเวลานะครับ เราสามารถมาตั้งได้เหมือนกับในตัวรางสไลด์เลย ตั้งได้เป็นวินาทีเป็นนาทีหรือว่าเป็นชั่วโมงนะครับ ตั้งได้หมดเลย อันนี้ผมจะตั้งไว้สักประมาณ 5 วิแล้วกันนะครับ delay ครับ delay เนี่ยเพื่อนๆจะตั้งก็ได้หรือว่าไม่ตั้งก็ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ตั้งพอเราสั่งงานปุ๊บเขาก็จะทำงานเลย แต่ถ้าเกิดเราตั้ง delay เนี่ยเราสั่งงานปุ๊บเราสามารถไปเซตฉากได้ แล้วเราค่อยให้ตัวรางสไลด์เนี่ยเขาทำงานนะครับ เขาจะสามารถตั้งได้ตั้งแต่ 3 วิจนถึง 12 วินะครับ ตรงนี้ผมจะปิดไปครับ แล้วกด ready เลยครับตรงนี้ เขาจะกลับไปยังจุดเริ่มต้นแบบนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเล่นวนลูปได้ก็คือกดเข้าไปตรงนี้ให้มันเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็สามารถเลือกจุด A จุด B ได้นะ แล้วก็สามารถ preview ได้ด้วย ตัวรางสไลด์จะเริ่มทำงานตามจุดที่เรา mark ไว้นะครับ อันนี้คือในโหมดวิดีโอใช้งานเหมือนในตัวรางสไลด์ของเขาเองเลยนะ ถ้าเราเล่นวนลูปครับเหมือนเดิมเลยคือเขาจะสไลด์ไปสไลด์มาแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต้องการหยุดนะครับ ก็กด exit ตรงนี้ แล้วก็กด exit อีกทีหนึ่งนะครับรางสไลด์เขาจะหยุด คราวนี้มาดูที่ตัว time ตรงนี้นะครับ พอผมมาตั้งวินาทีในตัวนี้รู้สึกว่าตั้งช้ากว่า 6 วิไม่ได้นะครับ นี่ผมลองตั้ง 5 วินาทีนะ มันก็เด้งมาอยู่ที่เลข 6 นะครับ ผมตั้ง 4 วินาที มันก็เด้งมาอยู่ที่เลข 6 นะครับ ถ้าเกิดผมตั้งไป 9 วินาทีก็คือสามารถที่จะทำงานได้ แต่ถ้าเกิดน้อยกว่า 6 วินาทีเนี่ย เหมือนเขาไม่ยอมให้ตั้งนะครับ เหมือนกับว่ามันเร็วไป แต่ถ้าเกิดเราตั้งในนี้ครับ ตั้งในตัวรางสไลด์เองแบบนี้ 2 วิ เรียบร้อย อันนี้เราได้ 2 วิมาแล้วนะ เขาก็ให้ 9 วิเหมือนเดิมนะครับ คือเราไม่สามารถเซตในนี้ได้ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ต่อแอปพลิเคชันเนี่ย เราสามารถที่จะทำให้มันไวกว่านี้ได้นะ เดี๋ยวผมจะลองปิดตัวบลูทูธก่อน แล้วเรามาลองเซตในตัวรางสไลด์อีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้ปึ๊บ ผมตั้งมาจุด A ครับ กด FN จุด B ครับ กด FN แล้วก็ตั้งวินาทีเป็น 2 วิครับ กด Confirm ครับ กด Standby รางสไลด์เลื่อนกลับมาครับ แบบนี้ แล้วก็กด วนลูปอีกทีหนึ่ง start ครับ เห็นไหมว่าเราสามารถที่จะตั้งแบบเร็วได้ แม้ว่ารางสไลด์เนี่ยมันจะสไลด์แล้วก็ pan แบบเร็วกว่าเดิมอีกนะครับ ไอตัวเนี้ยถ้าเกิดเราตั้งโดยตรงผ่านตัวรางสไลด์เองเนี่ย เราสามารถที่จะตั้งความไวได้ถึง 1 วิเลยนะครับ อันนี้ก็คือในโหมดของวิดีโอนะครับ แล้วถ้าเกิดเราตั้งไปโหมด time lapse นะครับ ก็จะมี set key เหมือนกันนะครับ manual set key เหมือนกันนะ จุด A จุด B แล้วก็สามารถตั้ง interval ได้เหมือนในนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็น output time นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าอยากได้วิดีโอกี่วินาที แล้วก็สามารถที่จะตั้ง frame rate ได้นะครับ 24 จนถึง 60 เฟรมนะครับ แล้วก็มี delay เหมือนกัน แล้วก็ทุกอย่างเหมือนตัวโหมดวิดีโอเมื่อกี้เลยนะครับ แค่มีตัว interval input time แล้วก็ frame rate เพิ่มขึ้นมาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเปลี่ยนไปเป็น stop motion นะครับ stop motion เนี่ยก็จะมีตัว output time มา แล้วก็ frame rate มานะครับ จะไม่มี interval หรือว่าตั้งเวลาถ่ายมานะครับ เพราะว่าอันนี้เป็น stop motion อันนี้ก็คือโหมดในการสั่งงานตัวรางสไลด์ผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับที่เขามีมาให้ก็คือเรื่องของโหมดการใช้สมาร์ทโฟนนะครับ การใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องใช้ตัวหนีบสมาร์ทโฟนก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราถอดตัวนี้ออกก่อน ถอดตัวหัวบอลพร้อมกล้องเนี่ยออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวหนีบมือถือที่เขาให้มานะครับ ใส่เข้าไปแทนนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถที่จะหนีบมือถือได้เลย แบบนี้นะครับ จะหนีบเป็นแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะครับ ไอตัวล็อกมือถือตัวนี้ก็สามารถที่จะหมุนได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับก้มเงยได้ด้วยแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ตัวนี้ที่ไม่ได้ซื้อรางสไลด์นะครับแล้วอยากได้ตัวนี้ ตัวนี้ก็มีขาแยกด้วยนะครับ จะเป็นรุ่นนี้ ของ iFootage เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวรางสไลด์กับตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับ เหมือนเดิมครับ เมื่อเราจะเริ่มต้นใช้งานนะครับ ถ้าเขาอยู่ในหน้านี้ให้เราทำการกด หรือว่าหมุนตัวองศาของอุปกรณ์เราเนี่ยให้ตรงไปทางด้านหน้าตรงนะครับ เราค่อยกด confirm เพราะว่ามันจะมีผลต่อการ mark จุดเวลาหัว pan เนี่ยทำงานนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูที่หน้าตัวแอปพลิเคชันของเขานะครับ เราจะไล่กันไปทีละแถบเลย เริ่มจากตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์บลูทูธเมื่อเราเชื่อมต่อบลูทูธของสมาร์ทโฟนเข้ากับตัวรางสไลด์เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ แล้วก็ตรงกลางนี้นะครับ จะมีโหมดต่างๆ ให้เราเลือกไม่ว่าจะเป็นโหมด Time Lapse โหมดวิดีโอหรือว่าโหมด Stop Motion นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกใช้ได้เลยว่าเราจะถ่ายแบบไหนนะครับ เมื่อเราได้โหมดเรียบร้อยครับ ตรงนี้สามารถเปิดโหมด HDR ได้ หรือว่าจะปิดจะเปิดก็ได้นะครับ แล้วก็ LCD ตัวนี้นะครับ จะเป็นหน้าจอของตัวรางสไลด์ ถ้าเกิดเราปิดเนี่ยไม่ให้มันขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ ตัวรางสไลด์เนี่ยยังเปิดอยู่นะครับ แต่ว่าเขาจะทำการปิดหน้าจอไป แต่ถ้าเกิดเรากดให้มันเปิดครับ ตัวหน้าจอเนี่ยจะแสดงผลขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถเปิดรับปิดได้นะครับ เรามาดูที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเปลี่ยนหรือว่าสลับกล้องหน้าหลังนะครับ เราสามารถสลับกล้องให้เป็นกล้องหน้าก็ได้ หรือว่าจะเป็นกล้องหลังก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการควบคุมกด Record นะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันตอนที่เรา mark เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ฝั่งนี้จะมีหัวลูกศรเพิ่มขึ้นมาอยู่ตรงนี้ให้เราทำการกดนี่ครับ เราสามารถที่จะล็อกโฟกัสเองได้นะครับว่าเราต้องการล็อกโฟกัสอยู่ที่ตรงจุดไหนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะซูมได้ด้วย เราสามารถเซต A to B ได้ แล้วก็เซต A เซต B ได้นะครับ อันนี้คือเวลาสไลด์เนี่ยสั่งให้ตัวมือถือของเราเนี่ยโฟกัสที่จุดไหน แล้วก็สามารถซูมเข้าเวลาสไลด์ได้คือจุด A ไป B หรือว่าเซตที่จุด A หรือว่าเซตที่จุด B นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูนะ ต่อไปนะครับลงมาที่แถบด้านล่างนะครับ แถบด้านล่างเนี่ยก็จะมีการเซตค่าต่างๆนะ ก็จะมีอย่างเช่น Anti Shake นะครับ ก็คือช่วย ทำการกันสั่นให้เราด้วยนะครับ สามารถที่จะกดตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีตัวไฟฉายหรือว่าแฟลชนะครับ สามารถที่จะเปิดแฟลชได้ แล้วมีสกรีน มี save Original File ด้วยนะครับ มี เปิดระดับน้ำคล้ายๆกับระดับน้ำตรงนี้นะครับ นี่มันจะมีโชว์ขึ้นมาที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ว่าเฮ้ยรางสไลด์ของเราตั้งตรงแล้วหรือยังเนี่ยนะครับ มันจะมีระดับน้ำขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเปิดช่วยได้นะครับ แล้วก็จะมี delay ตรงนี้สามารถตั้งหน่วงเวลาการทำงานได้ มีเฟรมอัตราส่วนของภาพนะครับ มี 16:9 มี 1:1 4:3 แล้วก็ 3:2 นะครับ สามารถที่จะตั้งค่า Auto White Balance ได้นะครับ อันนี้ก็ตั้งค่าทุกอย่างคล้ายๆกับตัวกล้องใหญ่เลยนะครับ สามารถที่จะเปิดปิดตัว grid หรือว่าช่องตารางได้ อันนี้ที่เขาให้มาก็คือกด 3 ส่วนหรือว่าจุดตัด 9 ช่องนะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าความละเอียดได้ว่าเราจะเซฟไฟล์วิดีโอเนี่ยให้เขาถ่ายความละเอียดเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวสมาร์ทโฟนของเพื่อนๆนะ ก็มี 720 มี 1080 4K 24 4K 30 นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวกล้องของเพื่อนๆเลยว่าสามารถทำได้ความละเอียดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สามารถรีเซ็ตค่าทั้งหมดได้ อันนี้ก็คือการ setting นะครับ แล้วก็แถบด้านล่างก็จะมีตัวการตั้งค่า ISO การตั้งค่า shutter นะครับ shutter speed เราสามารถตั้ง manual เองได้ทั้งหมดเลย ถัดมานะครับจะเป็น manual set key อันนี้ก็เหมือนกับการใช้ตัวรางสไลด์นะครับ ก็คือเซตจุด A กับจุด B นะครับ เราสามารถที่จะเปิด manual set key ได้ พอเราเปิดแน่นอนครับว่า A กับ B นะครับ ก็จะกระพริบแบบนี้ให้เราทำการ ล็อกตำแหน่งครับ เปิดครับ ล็อกตำแหน่งจุด A นะครับ แล้วกดไปที่ตัว A หยุดกระพริบคือเราล็อกตำแหน่งจุด A เรียบร้อยครับ ต่อมาคือจุด B นะครับ เราก็เลื่อนมาเลยครับแบบนี้ แล้วก็ล็อกตำแหน่งจุด B เรียบร้อย แล้วคราวนี้ครับมันมีพวกฟังก์ชันตรงนี้ที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้ก็คือการกดเข้ามาตรงนี้ เราต้องการให้เขาซูม สมมุติว่าต้องการให้ซูมแบบนี้ เข้าไปที่จุดเริ่มต้นเซต A หรือว่าจุดสิ้นสุดเซต B นะครับ เราก็ได้เซตค่าตัวซูมไว้แล้วว่าช่วงไหนอยากให้ซูม เรา mark จุด A ไว้แล้ว แล้วก็เรา mark จุด B ไว้ด้วยนะครับ ซูมเข้าซูมออกเนี่ย ถ้าเกิดอยากซูมเข้าไปเราก็เซตจุด A เนี่ยให้เป็นมุมกว้าง แล้วก็ไปเซตจุด B ให้เป็นมุมแคบนะครับ อันนี้ผมต้องการที่จะซูมออก ผมก็จะเซตจุด B ไว้ซูมออกนะครับ แล้วก็ จุด A เนี่ยให้เป็นซูมเข้าแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ตั้งเวลาเรียบร้อยครับ set key เรียบร้อยกด Origin ครับ ตัวรางสไลด์เริ่มทำงานแบบนี้ครับ แล้วก็รอคำว่า start ขึ้นมา กด start เห็นไหมครับว่าหน้าจอตอนนี้เขาซูมเข้าไปให้เลย แล้วเราก็กด start เดี๋ยวเขาจะสไลด์พร้อมกับซูมออก นี่นะครับเห็นไหม อันนี้ก็คือฟังก์ชันนะครับของการใช้สมาร์ทโฟน เดี๋ยวเรามาเซตแล้วก็ลองใช้งานดูอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมเซตไอ้ตัวนี้ก่อนจุด A จุด B ลบไปก่อนนะครับ ที่ตัวซูม อันนี้ค่อนข้างชอบนะ ผมว่ามันช่วยทำให้งานของเราเนี่ยดูโปรขึ้นผ่านตัวสมาร์ทโฟนแบบนี้นะครับ ซูมเข้าไปสุดตรงนี้ชื่อของโลโก้นะครับ ผมจะเซตไว้เป็นจุดที่ 1 หรือว่าจุด A นะครับ แล้วก็ซูมออกสุดเลยแบบนี้เซตให้เป็นจุด B อันนี้คือเราเซตการซูมไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ จากชื่อโลโก้แล้วก็ซูมออกมาเป็นภาพมุมกว้างนะครับ แล้วก็ไปเซต Manual Set Key แบบนี้นะครับ กดเปิด เราก็สไลด์มาเลยครับ เราก็สไลด์จากตรงนี้เป็นจุด A ดีกว่า เพราะว่าเราเซตไว้ที่ชื่อโลโก้ใช่ไหมครับ แล้วก็จุด B นะครับ เป็นแบบนี้ ผมก็เซตไว้เลย เรียบร้อยครับ กด Origin กดอีกทีหนึ่ง ปั๊บเขาจะกลับไปยังจุดเริ่มต้นที่เราเซตไว้เมื่อกี้ ขึ้นคำว่า start ครับ เห็นไหม ตอนนี้เขาซูมเข้าไปให้เลยนะครับ กด start ปึ๊บเขาจะ record พร้อม zoom out ออกมาให้เราด้วย อันนี้คือเราได้ฟุตแบบค่อนข้างที่จะมืออาชีพมากๆ ผ่านตัวรางสไลด์ตัวนี้แล้วก็ใช้ตัวสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยถ่ายนะครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันของการใช้สมาร์ทโฟนในการใช้รางสไลด์ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่เจ๋ง ผมชอบมากเลย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวรางสไลด์ Shark Nano ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยค่อนข้างเจ๋งมากๆเลยนะครับ ก็เราได้ทำการสอนใช้งานตั้งแต่สอนใช้กับตัวรางสไลด์เอง แล้วก็สอนใช้กับตัวแอปพลิเคชันนะครับ ก็คลิปหน้าเราจะมี gadget เจ๋งๆ แบบนี้ตัวไหนมาให้ได้รับชมกันอีกติดตามชมส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้วครับ สวัสดีครับ